ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง ชื่อนี้ได้
อืม
ทำให้ผู้ที่ได้รับข่าวสาร ก็เข้าใจไปตามกันว่า ธาตุก่องข้าวน้อยอยู่ที่บ้านตาทอง
อืม
ทีนี้ทางกรมศิลปากรก็ได้มา ศึกษาเอา อะไร ก้อนหินก้อนดินเอาลักษณะ การก่อสร้าง มันต่างกันกับธาตุก่องข้าวน้อยบ้านสะเดา ถ้าจะดูสภาพ ความเป็นไปได้ น่าจะเป็นธาตุ ก่องข้าวน้อยองค์จริงอยู่ที่บ้าน สะเดา
ครับสวัสดีครับวันนี้เฮาก็สิได้ เฮายืนอยู่กับ เอื้นว่าวิทยากรของหมู่บ้านและวัดแห่งนี้ที่มาให้ความรู้ เรื่องของ ธาตุกองขน้อยที่แท้จริงเนาะครับเฮาสิมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับพร้อมกับคุณพ่อนะครับ คุณพ่อสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บพ่อชื่อว่าไหนเนาะครับ
ผมชื่อ อาจารย์คำพันธ์เชื้อบัณฑิต
ครับ
อดีตข้าราชการครู
ครับ
โรงเรียนบ้านสะเดา
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ ทำหน้าที่เป็น กรรมการผู้ดูแลรักษา โบราณสถานโบราณวัตถุ ของหมู่บ้านสะเดา ซึ่งเขาเรียกกันว่าธาตุ ก่องข้าวน้อยบ้านสะเดา ผมได้รับ ความรู้ความเข้าใจมาจาก ทาง กรมศิลปากร และคณะ เจ้าหน้าที่ผู้ดูแล โบราณสถานของจังหวัดยโสธร ได้ให้ข้อคิดข้อแนะนำ ในครั้งที่ไปอบรม กับเพื่อนๆคณะกรรมการหมู่บ้าน ที่ได้รับมอบหมาย โดยเฉพาะ คำว่าธาตุก่องข้าวน้อย เท่าที่ทราบกันตั้งแต่เริ่มแรก มีอยู่ ชื่อแรก ชาวบ้านตาดทองคณะกรรมการบ้านตาดทอง ขอ อนุญาต แจ้งชื่อธาตุ ถาดทอง ให้เป็นธาตุก่องข้าวน้อย บ้านตาดทอง แต่ที่จริงแล้ว บ้านสะเดา มีลักษณะภูมิประเทศ พื้นฐานของพื้นที่ เป็นที่น่าสังเกต ซึ่ง ทำให้เกิด สถานที่สำคัญที่วัดทุ่งสะเดา นะครับตามภาพ เก่าจะมีธาตุ ซึ่งสร้างขึ้นโดย ความสามารถของคนธรรมดา เป็นธาตุแปดเหลี่ยม มียอดคล้ายบัวแปดเหลี่ยมทรงสูง ซ้อนกันขึ้นสองชั้นนะครับ สองชั้น ตรงนี้จะเป็น ชาวบ้านเขาเรียกสถูปที่เก็บสิ่งเก็บของ และที่เก็บ อัฐิของ คุณพ่อคุณแม่ของผู้สร้างธาตุนี้ ขออนุญาตแนะนำชื่อคือนาย เขาเรียกนายทอง นายทองเป็นลูกของคุณแม่บัวไข ได้เป็นผู้สร้าง ต่อมาก็เรียกว่า ธาตุลูกฆ่าแม่ เปลี่ยนมาเป็นธาตุ หลังใหม่ ที่ทาง พระสงฆ์อยู่ในวัด ได้บูรณะ ซ่อมแซมให้ดูดีให้เป็นรูปแปดเหลี่ยม พร้อมกันนั้นทาง กรมศิลปากรก็ให้งบประมาณมาบูรณะซ่อมแซม ต่อเติมให้น่าดู นะครับ นอกจากจะมีสิ่งก่อสร้างซึ่งเป็น รูป ฐานธาตุครับ ทาง สถูปตรงที่กราบไหว้ก็ได้ถูก น้ำซัด น้ำขังน้ำซัด พังทลายลง ก็คงจะเหลือลดลงนะครับ เหลือโบราณ วัตถุลดลง
ตรงที่เป็นธาตุเดิมแท้ๆจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมพ่อ
ครับ มันเป็นที่ต่ำครับที่ต่ำน้ำขัง
มันเป็นที่ต่ำ ที่เขาบอกว่าเป็นทุ่งนาแท้ๆตรงที่จุดที่เป็น ที่ทองได้เขาเรียกว่าฆ่าแม่เนาะ
ครับครับ ตรงบริเวณนี้เดิมเป็นที่นา ของแถวบ้าน
อันนี้ใช่ไหมพ่อที่มองเห็นอยู่ด้านล่างเนี้ยจะเป็นธาตุองค์เดิมองค์แรกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ไม่ใช่องค์แรก
อ๋อ
มันเป็น วัตถุเป็นอิฐ
เป็นอิฐ
อะไรอิฐแดงอิฐ อะไร
เราเดินลงไปได้ไหมพ่อ
ได้ครับได้ครับ
จะได้คุณพ่อ
ข้อความมันอยู่ไหน
อ๋อนี่ครับเป็นแผนผังของ
ครับ แผนผังที่กรมศิลปากร เข้ามาออกแบบให้
อ๋ออันนี้คือบูรณะใหม่แล้วใช่ไหมพ่อ
ครับครับครับ ก็ พระลูกวัดในวัดนี่แหละเป็นคนมาบูรณะ
ครับ
นี่ ตรงนี้ นี่ขยายได้ไหมนี่ เนี่ย วัดทุ่งสะเดามีประวัติสร้างเจดีย์ พื้นบ้าน ตามนิทานพื้นบ้านเรียกว่า ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ เล่ากันในพื้นถิ่นอีสานว่าลูกชายคนหนึ่งได้ฆ่า แม่ของตนเพราะความหิวความโกรธ ที่แม่นำข้าวมาส่งช้าไปหน่อย แล้วข้าวที่นำมาก็ มีน้อยเกินไป ไม่พอกับความหิว ทำให้ความโกรธ ยิ่งทวี ความรุนแรงประกอบกับข้าวที่แม่นำมาส่งนั้นมีปริมาณน้อยยังเหลืออยู่ จึงเกิดความรู้สึกผิด ที่ได้กระทำบาป จึงได้สร้างเจดีย์ขึ้นในบริเวณที่แม่เสียชีวิต เป็นการไถ่โทษ นะครับ ข้อมูลนี้เป็นการสืบเสาะมาจากสำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานี นะครับเป็นผู้ยืนยันข้อมูล กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียน พระธาตุก่องข้าวน้อยวัดทุ่งสะเดา ในราชกิจจานุเบกษา วันที่ 27 กันยายน 2479 โดยเจดีย์องค์ ที่มีสภาพสมบูรณ์คือองค์ลูกได้รับการบูรณะ เมื่อ 2555 ส่วนเจดีย์ที่เหลือคือส่วนฐานองค์แม่ ได้รับบูรณาการ ปี 2537 โดยผู้บุกรุกทำลายโบราณสถานมีความผิด ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของ กรมศิลปากรนะครับ
นี่คือเป็นธาตุก่องข้าวน้อยแท้ๆแม่นบ่พ่อ
ครับ
แล้วผมมี ขอถามนิดนึงพ่อ ทุกคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้เข้าใจว่า เป็นจุด อยู่บ้านตาดทองน่ะ เป็นธาตุก่องข้าวน้อย ฆ่าแม่
ครับ
คุณพ่อให้ความกระจ่างได้บ่ครับ
ข่าวนี้ เท่าที่ พวกเราได้ ประชุมลงมติให้ความเห็น ได้รับข้อมูลมาว่าธาตุก่องข้าวน้อยอยู่ที่บ้านตาทอง นะครับ จากนั้นก็ ชาวบ้านโดยเฉพาะ ท้องถิ่น วัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ก็ให้ความเห็นว่าไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลง ข้อมูลซึ่งได้เสนอไม่สามารถเปลี่ยนแปลง ชื่อนี้ได้ ทำให้ผู้ที่ได้รับข่าวสาร ก็เข้าใจไปตามกันว่า ธาตุของเขาน้อยอยู่ที่บ้านตาทอง ทีนี้ทางกรมศิลปากรก็ได้มา ศึกษาเอา อะไร ก้อนหินก้อนดินเอาลักษณะ การก่อสร้าง มันต่างกันกับธาตุกองข้าวน้อยบ้านสะเดา ถ้าจะดูสภาพ ความเป็นไปได้ น่าจะเป็นธาตุ กองข้าวน้อยองค์จริงอยู่ที่บ้าน สะเดา แต่ ได้รับชื่อ เคียงอ้างเคียงว่า ธาตุลูกฆ่าแม่ บ้านสะเดา นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น ชื่อสมบูรณ์ที่ว่าธาตุก่องข้าวน้อยบ้านตาทอง
ครับ
ก็เลยเป็นสองชื่อ
ครับ แต่ธาตุ ทองฆ่าแม่จริงๆก็คืออยู่บ้านทุ่งสะเดาแม่นบ่พ่ออ๋อ
ผมก็เข้าใจอย่างนั้นแหละครับ
อยู่จุดนี้นะครับพ่อ
ครับครับ
อืม ครับพี่น้อง
คนที่ยืนยันก็คือ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านสะเดา
ครับ
นะ ชื่อว่าคุณยายพันธุ์คุณยายอะไรนะ
อืม
ข้อมูลนี้ผมก็ได้ ขยายความไปถึง มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ก็ส่ง นักศึกษามา เอาเอกสารค้นคว้า เรื่องธาตุของข้าวน้อยมันอยู่ที่ไหนกันแน่
อืม
ผมก็ ยืนยันตามเอกสารที่ผมไปค้นคว้ามาว่า มันมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ
อืม
ก็ยืนยัน ลักษณะของ วัตถุที่นำมาสร้างนี่ โดยทีมงานสำรวจ ทำผังได้มาสำรวจ เมื่อพ.ศ. 2524 ที่วัดทุ่งสะเดา เขาก็มีรายละเอียดลงรายละเอียดมา ก้อนอิฐที่วางเป็นธาตุ แม่ เป็นอิฐเผารูปทรงแปดเหลี่ยม ซึ่งเป็นลักษณะของ คนที่เป็นบุตรจะสร้างขึ้นเพื่อ ไถ่โทษ ก็ยืนยันลักษณะนี้นะครับ
อืม ครับ
<laughs>
อันนี้คือจุดที่เป็นธาตุก่องข้าวน้อยที่แท้จริงเนาะพ่อแม่นบ่ครับ
ครับ
นี่แหละครับผู้การ
ยืนยันรูปภาพ
ยืนยันด้วยรูปภาพพี่น้อง
ครับนี่รูป
นี่ครับ ก็ นี่ครับอยู่ในมือคุณพ่อเพิ่นมีหลักฐาน ที่ถ่ายขณะ จักปีแล้วพ่อประมาณรูปแผ่นเนี่ย
ประมาณรูปแผ่นนี้
สำรวจ
2,500 เท่าไหร่ 2,000
ครับ นี่คือได้ยืนอยู่ที่จุดที่เป็น ธาตุก่องข้าวน้อย จริงๆให้เรานึก ตาม ผมไปว่า บุคคลธรรมดา สร้างธาตุเพื่อสักการะบูชาแม่ แล้วคนคนนั้นอยู่ในขณะที่ ต้องโทษ แล้วใช้สองมือ สร้างธาตุ จะสร้างได้ขนาดไหนลองนึกภาพตามผมดูนะครับว่า ธาตุแห่งนี้มีความเป็นไปได้ไหมที่มันเป็นธาตุของจริง อย่างที่เราเข้าใจว่าจุดที่อยู่ที่ บ้านตาดทอง สำหรับคนหนึ่งคน จะสร้างได้ไหม ให้นึกภาพตามดูนะครับแล้วก็คิดทบทวนดูว่าเรานึกกันเล่นๆก็ได้ ถ้าบุคคลคนหนึ่ง กำลังต้องโทษที่มีโซ่ตรวน ทั้งสองข้าง แล้วก็ได้ สร้าง อิฐหินปูนทรายต่างๆในสมัยโบราณนั้นนะเขาใช้ดินอย่างไรหินอย่างไรเขาเผา อย่างไร จะสร้างได้สูงขนาดไหนอันนี้คือมาอยู่ที่หลักฐาน ข้อเท็จจริงที่ธาตุก่องข้าวน้อยนี่ครับอยู่กับคุณพ่อที่ท่านเป็นคณะกรรมการของวัดธาตุก่องข้าวน้อย เราจะเดินดูรอบๆครับ นึกตามผมไปก็ได้นะครับว่า คนหนึ่ง จะสร้าง สถูกสถานได้อย่างไร ในเมื่อ มีสองมือ และเครื่องไม้เครื่องมือและที่สำคัญ ในตอนนั้น นายทอง เป็นชาวนาไม่มีความรู้การสร้าง แล้วจะสร้างได้ใหญ่โต อย่างที่เห็น เท่ากับตัวจริงไหมครับ นึกดูนะครับ นี่ครับ นี่คือ ธาตุ องค์จริง และฐานธาตุที่อยู่นี่ คุณพ่อให้บอกว่าเป็นธาตุของลูก ธาตุของแม่นั้นถูกทำลาย พังลงไปแล้ว จึงเหลือแต่ธาตุลูกนี่คือธาตุลูกธาตุของนายทอง นี่ครับ วันนี้ผู้การได้มาพิสูจน์แล้วก็ ศึกษาข้อมูลจากคนในพื้นที่จริงๆครับ นี่คือ เรื่องเล่า ที่อิงความจริงจาก